องค์นี้ เช่าก็ดีใจนะและที่สำคัญเลยนะครับดีใจแทนพี่ๆเขาด้วยนะ โอ้โห องค์นี้ตอนเช่านี่โอ้โห เหลือเชื่อเลยนะเราเราซื้อค่อนข้างสูงจริงนะครับอันนี้คือหลวงพ่อพรหมนะครับ ผมเนี่ยเสียดายแทนพี่เขานะพี่เขาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยรับเงินผมไปประมาณสักเกือบสามแสนได้นะ นะเช่าผมเช่าพระหนึ่งชุดนะครับนะบอกได้เลยว่า เสียดายแทนพี่เขาเพราะพี่เขาเอาพระให้เพื่อนไปหนึ่งกระเป๋า นะครับเมื่อวานเนี่ยเอามาให้ผมสองกล่องสเตนเลสนะครับได้เงินไปสามแสนเช่าพระมาส่วนหนึ่งนะครับเกือบสามแสนเกือบสามแสนขอโทษนะแล้วก็มีองค์นี้หนึ่งองค์องค์นี้เนี่ยสวยๆก็ยังได้เป็นได้รับเงินแสนนะนะครับเนาะแต่ว่าสภาพแบบนี้ก็ย่อลงมานะครับอันนี้คือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเขาเรียกรุ่นก้นระฆังหลายๆท่านรู้รู้จักกันอยู่แล้วนะครับนะใครใครที่นะครับ ทราบนะกดหนึ่งกดเก้าใครที่ฟังแล้วเข้าใจกดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ นะอันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับอันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหมเดี๋ยว ตรงไหนนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยเก๊ดีนะ นะแล้วก็ที่สำคัญนะผมบอกให้มีพระที่ไม่ได้ตอกโค้ดในยุคอดีตนะครับแล้วก็มาตอกโค้ดในยุคปัจจุบันด้วยก็มีนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูไม่ใช่ว่าดูพระความคมทุกอย่างแท้แล้วท่านจะไม่ดูโค้ดนะครับไม่ได้นะเห็นไหมเส้นสายพวกนี้ต้องชัดเจนนะครับความคมเห็นไหมเส้น เส้นนะต้องคมชัดนะครับ เห็นไหมเส้นเห็นไหมเส้นด้านในเส้น ต้องคมจริงๆนะที่สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่ใช่แค่ความคมอย่างเดียวเห็นไหมเส้นด้านหลังสังคติเห็นไหมครับคมมากคมจริงๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนะหนึ่งในเกจิอาจารย์ซึ่งมีประสบการณ์มากมายนะครับนะนี่ เห็นไหม อันนี้เป็นโค้ดใต้ฐานนะครับท่านไหนที่ดูเนี่ยอยากให้ดูนะมีหนึ่งเม็ดตรงนี้นะครับถ้าสวยๆจะมีหนึ่งเม็ดด้านล่างด้วยแต่ว่าองค์นี้เราดูหนึ่งเม็ดตรงนี้ มีเลขสามนะครับในระฆัง ก้นระฆังคือใต้ฐานก็คือก้นก้นมีตอกระฆังเขาเรียกก้นระฆังมีเสี้ยนวิ่งแบบนี้ในร่องเสี้ยนผมเคยไลฟ์สดนะแล้วให้ดูนะครับนะในการดูพระง่ายๆสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์เนี่ยผมเน้นย้ำในเรื่องของเสี้ยนในร่องระฆังมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเสี้ยน เห็นไหมครับนับเสี้ยนได้เลยเพราะว่าโค้ดตัวนี้เป็นโค้ดที่สำคัญเห็นไหมมีสองเสี้ยนเห็นไหมครับสำคัญมากๆนะอันนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องเป็นเสี้ยนแบบนี้นะครับเนาะสวยๆยังได้เงินหลักแสนอยู่นะครับแต่อย่างนี้สภาพสำหรับผมแบบนี้ผมให้คะแนนประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นแบบนี้ราคาก็จะไม่ถึงแสนนะครับแบบนี้ผมให้คะแนนหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้หลายๆคนได้ทราบถึงเรื่องของ การดู พิมพ์พระ ราคาของพระแล้วก็สภาพของพระราคาของพระด้วยนะครับนะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก้นระฆังนะครับ